ที่รักคะ
ฮะ นี่แฟนแกเหรอไอ้
ใช่เนี่ยแฟนฉันที่ฉันพาแกมาทานที่เนี่ยก็เพราะว่าจะได้มาอุดหนุนร้านแฟนฉันด้วยไง
มาแล้วจ้า อาหารสุดหรู ข้าวไข่เจียวแทมแทมแท้
โอ
ม
ย
นี่
น่ากินที่สุดเลยอ่ะพ่อ
กินเลยกินเลย
ขอชิมกันนะ
ได้ได้ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง
หืม
เป็นไงเป็นไง ค่อยๆกินค่อยๆกิน
หืมพ่อ วันเนี้ยข้าวไข่เจียวพ่ออร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้อย่างนั้นก็แสดงว่าวันอื่นไม่เคยอร่อยเลยสิ
ไม่ใช่วันอื่นก็อร่อยแต่ว่า นี่มันของโปรดหนูนี่นา
ไข่เจียวเนี่ยนะ
ใช่พลอยจำได้นะคะวัยโตมากับข้าวไข่เจียวพ่อนี่แหละ
แหมแกก็พูดไปเหมือนอย่างกับพ่อเนี่ยเลี้ยงด้วยข้าวไข่เจียวอย่างเดียวอย่างนั้นแหละ
ก็พ่อชอบทำให้กินบ่อยๆอ่ะ
เออรีบๆกินเข้าไปเถอะนี่สายแล้วนะเดี๋ยวจะไปทำงานไม่ทันหรอกมัวแต่ล้อเล่นอยู่นั่นแหละ
ทานแล้วนะคะ อืม สุดยอด พ่อไปกินด้วยกันเหรอ
เอาเลยเดี๋ยวลูกไปทำงานก่อนเดี๋ยวพ่อก็กิน
อืม อร่อยมากสุดยอด
โอเคโอเคกินเลยกินเลย
อ้าวไอ้ แกกินข้าวมาหรือยังอ่ะ
อืมฉันกินข้าวกับพ่อมาแล้วอ่ะ
หรอนี่ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันไปกินข้าวเป็นเพื่อนแกดีป่ะ
เฮ้ยดีแต่ว่าจะไปกินร้านไหนดีล่ะ
ไปกินร้านไหนหรอ อ๋อ แกฉันนึกออกแล้วเดี๋ยวฉันพาไปฉันมีร้านแนะนำ
เหรอ
อืม
เออเออก็ดีนะเดี๋ยวจบงานแล้วเราไปกัน
ได้ อึ๊บทำงานดีกว่า
อีกนิดเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยแกอีกนิดเดียวฉันเนี่ยอีกตั้งเยอะเลยเนี่ยดูดิ โอ้ย ร้านนี้แหละ แก เดี๋ยวแกนั่งฝั่งนู้นนะฉันนั่งฝั่งนี้
จ้า
เป็นไงบรรยากาศดีปะ
ดีมาก ร่มรื่นดี
สวัสดีครับคุณลูกค้าสั่งอะไรดีครับ
ไม่ต้องดูหรอกเดี๋ยว ตอนเนี้ยฉันหิวจนตาลายหมดแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปเอาอาหารที่อร่อยที่สุดของร้านมาเลยนะ
งั้นเดี๋ยวผมเอาที่แพงที่สุดและอร่อยที่สุดเป็นเมนูแนะนำให้นะครับ แล้วคุณผู้หญิงสั่งอะไรดีครับ
ฉันขอเป็นข้าวไข่เจียวก็แล้วกันค่ะ ง่ายๆดี
ฮะ ข้าวไข่เจียว
ใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
มาร้านอาหารแบบเนี้ย สั่งข้าวไข่เจียว นี่มันร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ร้านข้างทาง
นี่คุณ ฉันสั่งข้าวไข่เจียวมันผิดตรงไหนคะ ทำไมคุณต้องมาด่าฉันปัญญาอ่อนด้วย
ผมแค่พูดลอยๆ แต่แค่ลอยจนไปได้ยินถึงหูคุณแค่นั้นเอง ผมถามคุณจริงๆนะครับ คุณมีเงินหรือเปล่าครับ
เงินฉันน่ะมี แต่ว่าฉันจะกินข้าวไข่เจียว
นี่ใจเย็นๆกันทั้งสองคนก่อนนะคะอย่ามีปัญหากันเลยถือว่าฉันขอนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเอาอาหารมาให้นะครับ
ฉันจะกินข้าวไข่เจียวอ่ะมันผิดตรงไหนอ่ะ
เย็นๆนะ
ก็มันของโปรดฉันนี่นา แกเมนูนี้ก็น่ากินนะ แต่ว่าฉันน่ะชอบกินข้าวไข่เจียวมากกว่า แกก็รู้นี่ จะสั่งน้ำเป็นอะไรดีนะ สั่งเป็นนี่ดีไหม ส้มแอปเปิ้ลหรืออะไรดี
นี่ครับของคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ จ้ะ
เอ้า แล้วของฉันล่ะคะ
ไม่มี ไม่ขายครับ
นี่คุณ มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะคะ
ถ้าจะสั่งแค่ข้าวไข่เจียว ไปสั่งร้านอื่นนะครับ อาหารถูกๆแบบนี้ร้านนี้ไม่ขายครับ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน ผมขี้เกียจเถียงกับลูกค้ารวยแต่เปลือก
มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะน็อต
คุณชัดเจนครับ
ที่รักคะ
ฮะ นี่แฟนแกเหรอไอ้
ใช่ เนี่ยแฟนฉัน ที่ฉันพาแกมาทานที่เนี่ย ก็เพราะว่าจะได้มาอุดหนุนร้านแฟนฉันด้วยไง
เออนี่แฟนคุณชัดเจนเหรอครับ
ใช่แล้ว นี่น็อต ร้านฉันไม่เคยแบ่งชนชั้นลูกค้า ก็เพราะความคิดต่ำๆแบบนี้ไง ทำงานกับฉันมาเป็น10 ปีแต่ก็ยังเป็นได้อยู่แค่นี้ ร้านฉันนะต่อให้ลูกค้ามาซื้อข้าวเปล่าแค่จานเดียวฉันก็มีขาย แต่ถ้าแกยังมีความคิด ว่าร้านฉันอาหารถูกๆสั่งไม่ได้ ฉันก็คงต้องพิจารณาแกใหม่ ว่าแกควรจะอยู่หรือไล่แกออกดี
ผมขอโทษนะครับคุณชัดเจน ผมจะแก้ไขและจดจำไว้ว่า อย่าทำแบบนี้อีก อย่าไล่ผมออกเลย
คนที่แกควรขอโทษไม่ใช่ฉันแต่เป็นแฟนฉัน
ผมขอโทษนะครับ กับคำพูดแย่ๆของผมที่พูดไปโดยไม่คิด
ก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
ได้ครับ
อ่ะไม่มีอะไรแล้วไปเอาข้าวไข่เจียวมาให้คุณไอซ์ไป เอามาเผื่อฉันด้วยจานหนึ่ง
ครับครับได้ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ก็นึกว่าจะไม่ได้กินข้าวไข่เจียวแล้วอะ
ได้กินสิคะแหมของโปรดที่รักยังไม่ได้กินได้ไง ตามสบายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูในครัวก่อน เดี๋ยวมานะ
ค่ะ แกลองกินดูสิ อร่อยนะ เนี่ย รสชาตินี้เลย แต่ว่าข้าวไข่เจียวอ่ะก็อร่อย